ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลนะคะ เขามาเจอกันในคลิปนี้นะคะกับมีแนวทางมาฝากมาตอนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับทางช่องนะคะ เขามาแล้วก่อนสิเขาไปรับชมตัวเลขแนวทางนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องค่ะ เอาค่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
คนเมืองเพชรเนาะหวยคนเมืองเพชรหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปเพิ่นไปประมาณ 2-3 งวดแล้วนะคะ ซึ่งแนวทางของเพิ่นพลาดไปนะคะ แล้วเฮาก็ได้หยุดกันไปนะคะเป็นว่าแนวทางของเพิ่นนะคะ ได้กลับเข้ามาแล้วนะคะ เดินดีแล้วนะคะ เพิ่นพร้อมที่จะเอาแนวทางมานำเสนอ FC ทางช่องแล้วนะคะ อาจจะได้มารอติดตามรับชมนำกันเด้อค่ะเด้อเขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะที่ได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะคะเอานะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ติดตามรับชมกันนะคะ แนวทางตัวเลขของหวยคนเมืองเพชรนะคะ มีทั้งเลขบนเลขล่างค่ะเพิ่นส่งมาให้ทั้งชุดบนชุดล่างนะคะ หลายคนก็สิว่าโอ้ยฉบาหายไปไสเนาะบ่เห็นลงคลิปบ่ได้หายไปไสเลยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าฉบามาอยู่ที่ขอนแก่นเนาะบัดนี้นะคะ เพิ่นเพิ่งมาติด Wi-Fi ให้ซึ่งเน็ตเนาะฉบาสมัครไปหลายหลายโปรแต่ว่าบ่สามารถลงคลิปได้นะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะเพิ่นเพิ่งมาติด Wi-Fi ให้นะคะ ก็เลยได้ลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันเนาะจะได้ก็มาเบิ่งนำกันเลยนะคะ หายไป2มื้อนะคะ2มื้อที่บ่ได้ลงคลิปเนาะมาติดตามรับชมนะคะ ด้วยกันนะคะกับหวยคนเมืองเพชรค่ะ เอาชุดบนก่อนนะคะเนาะจังเอาชุดล่างเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาชุดบนก่อนนะคะคนเมืองเพชรนะคะ วันที่1นะคะ เมษายนนะคะ2567ค่ะนะคะ ชุดบนนะคะ อันนี้เป็นบน เอาบนก่อนนะคะ บนวิ่งไปที่3กับ6ค่ะ บนวิ่งไปที่3กับ6นะคะ จับคู่มาให้นะคะ จะอันนี้เพิ่นเน้น3เด้อนะคะเลขวิ่ง3กับ6บนเน้น3นะคะจับคู่มี30 34 69 67แล้วก็05นะคะ อันนี้เป็นเลขบนนะคะคุณพ่อคุณแม่อันนี้เป็นชุดเลขบนนะคะวิ่งไปที่3กับ6เน้นไปที่3นะคะแล้วก็ตัวเน้นของเพิ่นนะคะเน้นไปที่30แล้วก็69เด้อค่ะเด้อเน้น2คู่นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่เน้น2คู่2หางนี่นะคะและก็สำหรับ ชุดเลขล่างนะคะล่างเด้อบันเดอร์นะคะ เขียนใส่ใบเดียวกันนี่แหละค่ะล่างนะคะวิ่ง ล่างวิ่งไปที่8กับ9นะคะแล้วก็มีเลขติดล่างมันให้ติดล่างมานำ เหมือน ติดล่าง ติดล่างคือ4 6 8 9นะคะ เปิดให้มาแบบนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆว่าอยู่ในนี้นะคะจะจับคู่กันมาเลยนะคะจะบอกว่าเป็นชุดมาครบล่างก็ได้นะคะใน4ตัวนี้เพราะว่ามันต้องกอดข้อกันมากเพิ่นว่า นะคะอาจจะเป็นมาครบล่างเอิ้นว่าเป็นมาครบล่างก็ได้เพราะว่าใน4ตัวนี้ก็สิกอดข้อกันมาอยู่นะคะเพิ่นว่าเนาะ ก็สิมี ตัวที่เพิ่นเน้นมาให้นะคะ แล้วก็เน้นเนื้อจาก คู่หนึ่งจะบ่มีเลข สิบ่ติดในเลขวิ่งแล้วก็เลขติดเลยนะคะสิมีมาพิเศษคู่หนึ่งนะคะเนาะ ค่ะ จับคู่นะคะมี98นะคะ48 27 29แล้วก็68นะคะ มีหาคู่คือกันค่ะเหล็กลางนะคะเนาะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ นะคะงวดที่แล้วแนวทางเพิ่นกลับมาเขาแล้วนะคะเพิ่นก็เลยไม่ลงแนวทางให้เพราะว่าเพิ่นหยุด ไปเพื่อปรับปรุงสูตรเนาะ แนวทางมันก็มีช่วงที่ว่าเขาดีแล้วก็มีหลุดนะคะเป็นธรรมดานะคะ FC เนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าแนวทางเพิ่นกลับมาเขาแล้วเดินดีแล้วนะคะก็เอาไปพิจารณา นะคะเอาไปพิจารณานะคะ มักบ่นะคะชอบบ่นะคะเอาเดี๋ยวฉบาลืมตัวเน้นเพิ่น เพิ่นเน้นมาให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเบิ่งสักครู่นะคะเด้อ เพิ่นเน้นมานะคะที่ 98 แล้วก็ 29 นี่ 9 นี่ก็ยังติดวิ่ง 9 เนาะ 98 ก็ติด 89 นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เพิ่นเน้นมาพิเศษ ซึ่งบ่ติดกับเลขวิ่งนะคะ แล้วก็บ่ติดเลขล่างนะคะ ตัวนี้เป็นพิเศษมากนะคะ ซึ่งบ่ติดเลขวิ่งบ่ติดเลขติดล่างเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเด้อค่ะเด้อ มาทั้งชุดบนชุดล่างเลยนะคะ สำหรับคนเมืองเพชรที่ผ่านมานะคะ หวยคนเมืองเพชรนะเพิ่นจะให้มาเฉพาะชุดเลขบน เพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดล่างให้นะคะ ที่เฮาเคยติดตามกันนะคะ สำหรับของคนเมืองเพชรนะคะเนาะ รอบนี้คือได้มาทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรล่างใหม่นะคะ สูตรบนนี่คือปรับปรุงสูตร เพิ่นว่าเข้าดีเดินดีแล้วนะคะ พร้อมที่สิเอามาลงให้ FC เบิ่งนะคะ สู่จอแล้วเพิ่นว่านะคะเนาะ เอาคุณพ่อคุณแม่ก็พิจารณาเบิ่งนะคะ มักนำเพิ่นบ่ แต่ว่าเลขเพิ่นงามอยู่เด้อค่ะ น่าติดตามอยู่เนาะ น่าติดตามนะคะ ฝากขอบบุญขอบคุณนะคะ คนเมืองเพชรนำเด้อค่ะ ผู้เจ้าของแนวทาง ผู้นักคำนวณของเพิ่นนะคะ ที่เอาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาแบ่งปันให้ FC นะคะ ได้มีโชคมีลาภกันนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่รอคอยสำนักใดก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ในคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อนะคะ ฝากติดตามให้นะคะ ลงคลิปให้ได้มากที่สุดล่ะค่ะ เพราะว่าฉบับบ่ได้ลงคลิป 2 มื้อนะคะ เหตุผลก็คือหาเน็ตดีๆ ลงคลิปบ่ได้นะคะ จนรอเพิ่นมาติดตั้งไวไฟให้นะคะ ติดต่อไป 2 มื้อนะคะ ก็กว่าเพิ่นจะเดินเรื่องอีหยังนะคะเนาะ มาติดตั้งอุปกรณ์ให้นะคะ เน็ตบ้านเนาะ เลยช้าแน่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ดีใจแฮงนะคะ สิได้ลงแนวทางให้ FC นะคะ เอานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอนะคะ กราบลาคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะฟ้าวลงคลิปให้ได้รับชมกันนะคะเนาะ สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ